อันยองค่ะทุกคน ก็นอนกลางแม่น้ำฮันไปเลยสิคะที่บันโพฮันกังนะคะ บนสะพานจำซู ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เขาจะปิดทุกวันอาทิตย์ให้คนมาเดินกันแบบนี้เลยค่ะ ไม่ใช่เดินอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามานั่งชิลนอนชิลด้วย ดูสะพานสายรุ้งแบบนี้เลย โดยเขาจะเริ่มปิดถนนตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปเลยค่ะ ก็คึกคืนแบบนี้มีการแสดงดนตรีสดด้วยนะคะ แนะนำให้มามากๆเลยค่ะ เพราะว่า feel มันดีมากเลยอะทุกคน มี food truck ด้วยนะคะ แล้วก็มีสินค้ามากมายมาขายกันแบบว่าเหมือนตลาดนัดกลางคืนเลยค่ะ ซึ่งคอนเซปต์งานนะคะเขาก็จะเปลี่ยนไปทุกอาทิตย์เลยค่ะ คือมาได้ตลอดเลยค่ะทุกคน สะพานสายรุ้งสวยๆแบบนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ทุ่มครึ่งค่ะ มีทุกๆครึ่งชั่วโมงไปจนถึงสามทุ่มเลย แนะนำให้เดินมาตรงใต้สะพานนะคะ ก็จะได้วิวที่สวยสุดๆไปเลยค่ะ ถ้ามาตรงกับวันอาทิตย์ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ ก็คือจะมีอีเวนต์เยอะมากๆ แนะนำให้เดินให้ทั่วเลยนะคะ จะได้เห็นมุมของสะพานสายรุ้งสวยๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าอยากมีเพื่อนมาเดินด้วยทักมานะคะ ไลน์ แอด oppame ค่ะ